ก็สวัสดีคุณผู้ชมครับตอนนี้ เป็นเวลา เกือบจะ2 ทุ่ม ผมจะมาหากบครับวันนี้พาปืนยิงปลามา ฝนตกมาแบบเยอะเลย ต้องยิงครับเพราะว่ามันเลยช่วงฤดูกบน้ำแรกไปแล้ว อยู่ระยะไกล ขอดูปลาก่อน มีไหม ดูปลาสักแป๊บนึงดู ไม่เจอเลย ไปหามัน นี่ วิ่งก่อน วิ่ง ตกลงไปนี่ เรียบร้อย นี่คือคน วิ่งไปแล้วนอนอยู่ วิ่งลงล่างไปแล้ว วิ่งไปซะแล้ว ดู อะไรนะ โอ้โห ปลาจุดปลาตะเพียนไม่รู้ เรียบร้อยครับ โดนหัวไปดิ ปลาจุด มาแล้วหนึ่งตัว โอ้โห เลือดอาบ ปลาดุกเนื้ออ่อนนะ เนื้ออ่อน เดี๋ยวล้างก่อน แหมได้มาแล้วแต้มหนึ่ง เจ๋ว ไปครับ เฮ้ ตกไป มาครับก็ <laughs> เปลี่ยนเป้าหมายมายิงปลา โอ้โหในนาเมื่อกี้คนเต็ม ไปหมดเลย โอ้ ฝั่งนี้ ผมไม่ปลา แหมา ถ้าหวานแหน่าจะได้อยู่นะ ตรงนี้ มีลูกปลาเพียบ ปลาวิ่งเต็มเลย ช่อนเลยช่อนเนาะ โหไม่โดน โอ้ย เสียดายเลยว่ะ ไซส์สวยเลยตัวนั้น สูงไปครับ สูงเกินเงินสูงไป ไฟกำลังสูง ช่อน โดน โดน โดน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  โดนครับโดน ล่องมาพอดี โอ้ โห เข้าไหนวะเนี่ย โดนหัวพอดี โดนหัวพอดีครับ ช่อนน้อยว่า คือ โดนปากครับ ขึ้นมาล่องพอดี แจ๋วครับ สองแต้มแล้ว สองแต้มแล้ว เอาเลยครับ โดนนี่ว่า โดน โอ้โหปลาดุก โอ้โหขึ้นจิบพอดี แม่ โดนกลางตัวเลยครับ ขึ้นจิบต่อหน้าก็โดนเลยครับ โอ้โห โอ้ยแจ๋วเลย เดี๋ยวล้างก่อน เลือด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  มันไม่หลุดหรอก แดงเลย <laughs> ปลาดุกหายากอีกแล้วครับผม ตัวแบบโคตรแฟตเลย เจ๋วครับ มาต่อกัน จับมา3แต้มครับ ปลาดุก2ปลาช่อน1ที่จริง3ตัวก็ พอมือแล้วครับ แต่ว่าเดี๋ยวดูสักแป๊บนึงเผื่อเจออีก เผื่อเจอปลาอีก เฮ้ยมันอยู่ล่างเหรอ ปลาอะไรวะ มันเป็นเงาเงาใช่ไหม อยู่น้ำลึกเลยนี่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  ในกล้องเห็นไหมนี่ 2ตัวโอ้โหนี่นี่นี่ ปลา ลูกปลากระสูบ ตอนนี้ก็เกือบจะ3 ทุ่ม เราว่าจะ3 ทุ่มก็กลับครับ พอได้มื้อแล้ว3ตัวแล้ว กลางวันเนี่ยไม่ค่อยมี ได้ไหม เห็นไหม เห็นคนน่ะ โอ้โหติดกิ่งไม้ คงไม่โดนครับ <laughs> ไม่โดน ชน โดนไหม โดนไหม มีปึ๊กปึ๊กไหม ตัดลูกไปนู่น โอ้โหไม่โดน สมควรแก่เวลาครับผมก็ จะกลับแล้ว ตอนนี้ก็ 3:14 น.นี่ครับผลงานคืนนี้ก็ได้มา3ตัว3ตัว มีปลาดุก2ตัวครับแล้วก็ปลาช่อนตัวนึง ปลาดุกก็ไซส์สวยๆครับ พอมือแล้วโอเคครับ เฮ้ยมาใหม่ในคืนหน้า มาเดินให้อาหารย่อยหน่อย <laughs> เจ๋วเลย